ประจำคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
สำนักงานอัยการสูงสุด ผู้ถวายพานพุ่ม นายยุทธนาสุทธิพงศ์ผู้ตรวจการอัยการ